สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโรคมะเร็งนะครับ ผมอยากจะเริ่มจากสถิติและก็เริ่มจากกราฟที่โชว์ที่อยู่ในหน้าจอนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2546 เป็นต้นมาเนี่ยโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยมาโดยตลอด และที่น่ากลัวสถิติการเสียชีวิตนั้นเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปีครับ ซึ่งกราฟนี้กำลังบอกว่าวิถีการดำเนินชีวิตของคนไทยเราเอง มลภาวะที่เกิดขึ้น การปนเปื้อนของสารพิษ สารเคมีต่างๆ มันน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ จนเป็นตัวกระตุ้นการเกิดโรคมะเร็ง อัตราการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็อัตราการเสียชีวิตของโรคมะเร็งตามมานั่นเอง ที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือโรคมะเร็งในระยะแรกไม่มีอาการ แล้วตรวจคัดกรองด้วยวิธีพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจอัลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์ก็อาจจะตรวจพบได้ค่อนข้างยากครับ ดังนั้นการศึกษาโดยเทคโนโลยีใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิจัยก็พบว่าถ้าเราสามารถตรวจพบมะเร็งได้ตั้งแต่ระยะแรกๆ อัตราการรอดชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นครับ เรามาดูการศึกษาของเซียนะครับ ซึ่งเป็นการศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถึงอัตราการรอดชีวิตใน 5 ปี หลังจากที่มีการวินิจฉัยว่าเราเจอมะเร็งเนี่ยในรูปแบบของการเจอมะเร็งระยะต่างๆ ตั้งแต่มะเร็งที่ยังไม่มีระยะลุกลามนะครับ ยังอยู่ในเฉพาะพื้นที่ของเขา หรือเมื่อเปรียบเทียบกับมะเร็งที่เข้าสู่ระยะลุกลามไปแล้ว ที่เราเรียกว่า metastasis หรือการกระจายไปแล้วเนี่ย จากกราฟเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่า ถ้ามะเร็งยังเป็นระยะเริ่มต้น อัตราการรอดชีวิตใน 5 ปีเนี่ยอาจจะสูงถึง 90% เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดมะเร็งเข้าสู่ระยะลุกลามแล้วนะครับ อัตราการรอดชีวิตใน 5 ปีเฉลี่ยแล้วจะเหลือแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง และถ้าเป็นมะเร็งบางชนิดแล้วด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกมะเร็งตับอ่อน มะเร็งปอด อัตราการรอดชีวิตก็จะยิ่งต่ำลงไปอีกครับ อย่างที่แจ้งไปครับ ความน่ากลัวของโรคมะเร็งในระยะแรกมันตรวจกันค่อนข้างยาก และตอนนี้เองเนี่ยก็มีการศึกษามากขึ้นถึงเรื่องของการตรวจยีน การตรวจเมตาบอลิซึม การตรวจทางภูมิต้านทานต่างๆ เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาตรวจจับแล้วก็คัดกรองการเกิดมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้ เพราะถ้าเราตรวจเจอความเสี่ยงมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้ นั่นหมายถึงเรามีโอกาสที่จะรอดชีวิตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นครับวันนี้เราจะมาเริ่มต้นที่เรื่องของกลไกการเกิดมะเร็งกันครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะทำการคัดกรองมะเร็งได้ยังไงนะครับ จุดเริ่มต้นของการเกิดมะเร็งเกิดจากเซลล์ของเราเนี่ยแหละครับ ไปสัมผัสปัจจัยกระตุ้นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส สารพิษ สารเคมีหรือรังสีทำให้เซลล์เกิดการกลายพันธุ์แล้วก็แบ่งตัวผิดปกติ แต่อย่างที่หมอแจ้งไปครับ กว่าที่มันจะแบ่งตัวผิดปกติจนกลายเป็นก้อนใหญ่ ๆ ขึ้นมา หรือมีอาการเนี่ย บางครั้งมันก็ชิ้นใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากหรือเข้าสู่ระยะลุกลามแล้วนั่นเอง เช่นกันครับ และถ้าเกิดขนาดของมะเร็งมันยังไม่ได้ใหญ่มากพอ เราก็จะสังเกตไม่พบ แม้กระทั่งการใช้การเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ CT scan หรือการตรวจ MRI เองก็ตามนะครับ มักจะตรวจพบเมื่อขนาดของก้อนมะเร็งเนี่ยมีราวๆประมาณ 7-8 มิลขึ้นไปนะครับ ถึงจะเห็นได้ชัดว่าก้อนดังกล่าวมีความผิดปกติครับ แต่ว่า 7-8 มิลนั่นเองเนี่ยจำนวนเซลล์ก็คือมีเป็นพันล้านเซลล์แล้วนะครับ แปลว่ามะเร็งมันเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นเอง ตอนนี้ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆ เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจยีน การตรวจภูมิต้านทาน การตรวจการกลายพันธุ์ใหม่ การตรวจคัดกรองสเต็มเซลล์ของมะเร็งในกระแสเลือด แต่ว่ามีอีก test หนึ่งที่น่าสนใจครับ เขาเรียกว่าการตรวจ RV test ซึ่งเป็นการมองถึงกลไกทางระบบเผาผลาญของเซลล์มะเร็งที่มีความจำเพาะ ร่วมกับภูมิต้านทานที่มีความจำเพาะกับมะเร็งครับ test นี้เป็นอย่างไรครับ หมอแนะนำให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาที่มะเร็งเขามีการเติบโตเยอะๆ หรือแบ่งเซลล์เยอะๆเนี่ย เส้นเลือดมันจะไปเลี้ยงไม่ทันทำให้เซลล์ที่มีการงอกออกไปนั้นนะครับอยู่ในสภาวะที่ออกซิเจนไปไม่ถึง แต่เมื่อออกซิเจนไปไม่ถึงปุ๊บเซลล์มะเร็งเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงการเผาผลาญตัวเองครับโดยการกินน้ำตาลเก่งขึ้น เมื่อเขากินน้ำตาลเก่งขึ้นเนี่ย product หรือผลิตผลจากการกินน้ำตาลของมะเร็งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการ fermentation หรือกระบวนการหมักของเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดกรดแลคติกหรือแลคเตตเกิดขึ้นนั่นเอง นักวิจัยพบว่าเขาสามารถ detect ได้ในตัวที่เรียกว่า TK-TL1 นะครับซึ่งสามารถ test ได้ในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และเขาก็มีไอเดียว่าถ้าเกิดเรามีการวัดระดับ TKTL1 เพิ่มขึ้นในร่างกายของใครสักคนเนี่ยก็จะทำให้ต้องสงสัยแล้วว่าร่างกายของคนคนนั้นเอง อาจจะเริ่มมีเซลล์ที่มีระบบเผาผลาญผิดปกติแบบเซลล์มะเร็งซ่อนอยู่ก็ได้ แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งครับก็คือในกลไกของ test เนี้ยเขามองว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบเซลล์ที่ไม่ยอมฝ่อสลายตามธรรมชาติ เรียกว่าไม่เกิดกลไก apoptosis ซึ่งในกลไก apoptosis เองเนี่ยจะถูกควบคุมโดยเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวอยู่ คราวนี้ถ้าเขาสามารถวัดระดับแอนติบอดีนี้ได้ มันก็จะเป็นตัวบอกว่าใครก็ตามที่มีแอนติบอดีเหล่านี้สูง ก็จะทำให้ต้องสงสัยว่าในร่างกายของคนคนนั้น อาจจะมีเซลล์ผิดปกติซ่อนอยู่เช่นกันครับ คราวนี้เองเนี่ยในทางปฏิบัติก็เลยมีการศึกษาต่อครับว่า ถ้าเกิดเราเอาทั้งการ test ทางด้านระบบการเผาผลาญของมะเร็งว่าถ้าเราเจอเซลล์มะเร็งที่มีการกินน้ำตาลเก่งๆ แล้ววัดระดับ TKTL1 ได้ ร่วมกับดูเซลล์ที่มีความผิดปกติ แล้วมีการตอบสนองทางภูมิต้านทาน แล้ววัดระดับออกมาเป็นแอนติบอดีดังกล่าวได้แล้ว เราเอาทั้ง 2 ตัวนี้ครับมาเป็น marker ที่ชี้วัดเขาเรียกว่าดัชนีในการชี้วัดร่างกายของเราเนี่ยถ้าใครก็ตามที่มีทั้ง2 marker นี้เริ่มสูงขึ้นผิดปกติ ก็จะสอดคล้องต่อการเกิดมะเร็งในร่างกายอยู่นั่นเอง และที่น่าสนใจก็คือ เขาเริ่มพบระดับของ2ไอค่า marker นี้เพิ่มขึ้นได้ตั้งแต่มะเร็งก่อนเข้าสู่ระยะที่ 1 นั่นเองครับ แล้วมีการศึกษาเปรียบเทียบด้วยครับว่า ถ้าเปรียบเทียบความไวหรือเขาเรียกว่าความแม่นยำนะครับในการตรวจสอบมะเร็งกับค่าบ่งชี้มะเร็ง ที่เราเคยใช้กันอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพวกค่า CEA CA199 ค่า AFP ที่เวลาเราไปเจาะเลือดนะครับแล้วคุณหมอขอตรวจค่าบ่งชี้มะเร็งเนี่ยพบว่าการมองที่ตัว TKTL1 กับแอนติบอดีที่อยู่ใน RV test เนี่ยครับจะมีความไวและก็ความแม่นยำสูงกว่าการมองที่ tumor marker อย่างเดียว ซึ่งอันนี้มีการตีพิมพ์ออกมาในวารสารทางการแพทย์นะครับตาม paper ที่หมอโชว์ในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นในเชิงปฏิบัติเราก็คาดหวังว่าถ้าเราเอาเทคโนโลยีของการตรวจนี้นะครับมาใช้ในทางคลินิก คือเอามาตรวจสอบในชีวิตจริงนะครับแล้วค้นพบว่าใครก็ตามที่เริ่มมีระบบของเซลล์ที่มีการเผาผลาญผิดปกติ มีการตอบสนองภูมิต้านทานที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งนะว่าเซลล์ในร่างกายเขาอาจจะเริ่มผิดปกติขึ้นแล้วทำให้เราอาจจะตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้นได้ จึงนำมาสู่เรื่องอัตราการรอดชีวิต และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ รวมไปถึงการใช้แลบนี้เองนะครับอาจจะมีประโยชน์ต่อเนื่องในระยะยาวครับไม่ว่าจะเป็นเมื่อเข้าสู่กระบวนการการรักษาทำการผ่าตัดไปแล้ว ผ่านการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือรังสีบำบัดไปแล้ว แล้วก็ติดตามผล นอกจากการติดตามผลโดยการเจาะเลือดดูค่าบ่งชี้มะเร็งมาตรฐาน หรือดูที่ CT สแกนหรือดูที่อัลตราซาวด์แล้วเนี่ยถ้าเราเอาแนวคิดของ RV Lab นี้นะครับหรือ RV Test นี้มาใช้ร่วมด้วยนะครับก็อาจจะได้ประโยชน์มากขึ้น เพราะจะทำให้เรา detect การกลับมาเป็นซ้ำของเซลล์มะเร็งได้ไวขึ้นนั่นเองครับ